หลักสำคัญในการฝึกจิตเจ็ดประการ หนึ่ง หายใจด้วยลมสบาย เดินลมให้สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง เป็นหลักสำคัญช่วยให้สมาธิก้าวหน้าดีขึ้น ถ้าสมาธิไม่ก้าวหน้าดีขึ้น ยังมีการคิดโน่นคิดนี่ คือมีความฟุ้งซ่านแทรกมา ก็ให้พิจารณาถึงความตายและอสุภะ คือการพิจารณาทางวิปัสสนา เมื่อพิจารณาทางวิปัสสนาพอควรแล้ว จิตก็จะสงบลง เริ่มทำสมาธิต่อไป สลับกันไปดังนี้ สอง การนั่งสมาธิตามแบบนั้น ถ้าจิตสงบบ้าง ฟุ้งซ่านไปบ้าง จิตทรงตัวให้รู้สึกสบายปลอดโปร่งได้เพียงสั้นๆ นั่นคือ ควบคุมจิตให้สงบสุขอยู่ได้ไม่นาน สลับกับความคิดนอกเรื่องไปต่างๆ ดังนี้ให้ฝึกจิตไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็พักเสีย การทนฝึกเกินหนึ่งชั่วโมงจะได้ประโยชน์น้อย และมีโทษเจือปนมาก ถ้าจิตสงบสุขดีต่อเนื่องได้นาน จึงฝึกเกินหนึ่งชั่วโมงได้ และไม่ควรเลิกฝึก จนกว่าจะเข้าใจ ชำนาญในการเข้าออกสมาธิที่ดีนั้น สาม เมื่อนั่งสมาธิไปครั้งหนึ่งเสร็จแล้ว จะต้องพักไม่น้อยกว่าสามชั่วโมง จึงจะเริ่มฝึกครั้งที่สองได้ และวันหนึ่ง หรือในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ควรฝึกเกินสามครั้ง ถ้ามีเวลาว่างหรือในระยะที่พักการนั่งสมาธินั้น ควรกำหนดและพิจารณาทางวิปัสสนา คือพิจารณาถึงความตายและอสุภะ สี่ การฝึกสมาธิควรนั่งสมาธิติดต่อทุกวัน แม้จะฝึกเพียงวันละหนึ่งครั้ง เป็นเวลา ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาที ฝึกทุกวันจะได้ผลดีกว่าฝึกวันละหลายครั้ง หรือฝึกครั้งหนึ่งนานๆ แต่ฝึกติดต่อกันบ้าง หยุดฝึกบ้างเป็นบางวันหรือหลายวัน เพราะการทำทำหยุดหยุดก็คือความประมาทนั่นเอง และยังเป็นการขัดสัจจะ ความจริงจัง ความเด็ดเดี่ยวด้วย ห้า ฝึกในสถานที่เหมาะและเวลาที่เหมาะ จะได้ผลเร็วกว่าการฝึกในสถานที่หรือเวลาที่ไม่เหมาะ สถานที่เหมาะคือมีความสงบ ไม่มีห่วงกังวลว่าจะมีคนหรือมีอะไรมารบกวน เวลาที่เหมาะสมคือ ระหว่างจิตใจปลอดโปร่ง ร่างกายสดชื่น ไม่เหนื่อยอ่อน มีหลายอาจารย์ที่ฝึกได้ผลดี ได้ผลเร็ว ด้วยการฝึกสมาธิตอนตีสามทุกวันไม่ให้ขาด เพราะเป็นเวลาที่ท้องว่าง ไม่มีการย่อยอาหาร ร่างกายได้พักผ่อนพอสมควรแล้ว และมีความเงียบสงบก็นับว่าดี จึงทำให้ฝึกได้ผลก้าวหน้าเร็ว และมีเส้นทางติดต่อทางจิตของพระอาจารย์ในดง ผ่านเข้ามาใกล้จะส่งพลังให้ได้สมาธิดี หก เมื่อจิตผ่านความสงบสุขเพลิดเพลินจนเผลอตัว ลืมกายมารู้สึกมีแต่จิตลอยนิ่งอยู่โดดเดี่ยว ไม่มีกาย ไม่ได้ยินอะไร ไม่มีทุกสิ่งในโลก เป็นระดับสมาธิขั้นกลาง คืออุปจารสมาธิ ขั้นนี้พยายามดำรงสมาธิไว้ให้นานที่สุด เมื่อสมาธิถอยเข้ามาสู่สมาธิอีกซ้ำซากจนชำนาญในการเข้าออก บางทีก็ต้องทำติดต่อตลอดคืน หรือสองวันเต็ม ห้ามหยุดพักก่อนที่จะชำนาญในการเข้าออก ถ้ารีบพักก่อนก็จะทำให้สมาธิ ถึงสมาธิขั้นกลางได้ยาก เท่าที่พบมาผู้หยุดพักผ่อนก่อนได้รับความชำนาญ สมาธิจะถอยหลัง ถึงขั้นทำไม่ได้อีกเป็นเวลาสิบปี สามสิบปี ก็มีหลายราย เจ็ด การกำหนดหรือพิจารณาวิปัสสนา ที่จริงการฝึกสมาธิวิปัสสนาก็ฝึกไปพร้อมๆกัน พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การเอาจิตจดจ่อแนบแน่นอยู่กับลมหายใจ เป็นสมาธิสมถะ การรับรู้หรือพิจารณาลมหายใจหนักเบา ร้อนเย็น ลมหายใจสั้น ลมหายใจสบาย ไม่สบาย เป็นวิปัสสนาระดับต้น ส่วนวิปัสสนาที่แท้จริงก็คือ การพิจารณาขันธ์ห้า เช่นการพิจารณาความตาย และอสุภะ เป็นวิปัสสนาที่สำคัญมาก ต้องพิจารณาตลอดเวลาที่จิตไม่สงบ นอกจากการนั่งสมาธิแล้ว การเดินจงกรมสลับกับการนั่งสมาธิ การเดินจงกรมเป็นการฝึกจิตและการออกกำลังไปในตัวด้วย การเดินจงกรมมีอานิสงส์ มีประโยชน์ห้าอย่าง ประโยชน์ที่สำคัญคือ สมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมจะอยู่ได้นาน ในการฝึกแบบต่อเนื่องให้ได้ผลเร็ว มีท่านอาจารย์บางสำนักให้ภาวนาพุทโธไว้ในใจตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำงาน จะพูด จะคุยกัน หรือเวลาเดิน นอน นั่ง นอนก็ภาวนาได้เรื่อยๆ เมื่อชำนาญและทำได้ดีมีสติกำกับอยู่ ก็จะมีสติรู้พุทโธไปเอง โดยไม่ต้องตั้งใจภาวนา และรู้ลมหายใจที่เข้าออกไปด้วย นี่คือจิตเป็นสมาธินั่นเอง ผู้มีสติรู้เป็นสมาธิดังนี้ จะทำอะไรก็ได้ผลดีกว่าจิตธรรมดามาก ขณะภาวนาพุทโธก็นึกถึงคุณพระพุทธเจ้า หรือพุทธานุสติไปด้วย เมตตาเป็นธรรมะที่สำคัญที่จะละเว้นไม่ได้ ควรแผ่เมตตาก่อนนั่งสมาธิ และหลังจากนั่งสมาธิในโอกาสอื่นที่ว่าง มีหลักฐานในพระไตรปิฎกคือ อารักขกรรมฐานสี่ เป็นธรรมที่ช่วยรักษาจิตให้เป็นกรรมฐาน คือให้สมาธิวิปัสสนาทรงตัวอยู่ กล่าวไว้ว่าควรเจริญเป็นนิจ มีสี่ประการคือ หนึ่ง พุทธานุสติระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า สอง เมตตา แผ่ไมตรีจิต คิดจะให้คนและสัตว์เป็นสุขทั่วหน้า สาม อสุภะ พิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นไม่งาม น่ารังเกียจ สี่ มรณสติ นึกถึงความตายอันจะมีแน่นอน กรรมฐานสี่อย่างนี้ควรเจริญเป็นนิจ